สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัวนะคะ เราจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำหมู หรือขนมจีนน้ำใสกันค่ะ เป็นสูตรเด็ดของคนเมืองแพร่ที่นิยมทำรับประทานกันค่ะ ตัวเส้นขนมจีนทางเมืองแพร่จะเรียกว่าขนมเส้นค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำง่ายๆ ขนมจีนน้ำใส ซึ่งตัวน้ำของขนมจีนจะมีจุดเด่นคือ เป็นน้ำซุปกระดูกหมูใสๆเข้มข้น ไม่เหมือนกับน้ำเงี้ยวของจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมในการทำขนมจีนน้ำหมูสูตรเมืองแพร่กันเลยค่ะ ก็จะมีซี่โครงหมูค่ะ วันนี้เราใช้เป็นส่วนของกระดูกสันหลังนะคะ หมูสับ เลือดหมู หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ มะเขือเทศค่ะ รากผักชี ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีซุปก้อน ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยซี่โครงหมูค่ะ เลือกใช้เป็นกระดูกส่วนของสันหลังนะคะ น้ำซุปจะได้หวานอร่อย พอน้ำในหม้อเริ่มเดือดพล่านแล้วนะคะ ให้ลดเป็นไฟอ่อนค่ะ จากนั้นก็ช้อนฟองที่อยู่เหนือหม้อแบบนี้ค่ะ ทิ้งออกให้หมดเลยนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ พวกคราบไขคราบเลือดของกระดูกซี่โครงหมูนะคะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้น้ำซุปกระดูกหมูของเรามีความใสค่ะ น่ารับประทานนะคะ พอช้อนฟองออกหมดแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ จะเคี่ยวกระดูกหมูต่อไปอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้กระดูกหมูเขามีความเปื่อยนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ทำการปรุงรสชาติด้วยการใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มรสชาติแล้วก็สีสันของน้ำซุปค่ะ ใส่เลือดหมูที่หั่นเป็นลูกเต๋าเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ ปั้นเป็นก้อนใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็ต้มต่อไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้หมูสับแล้วก็เลือดหมูของเราสุกดีค่ะ พอหมูเริ่มสุกดีแล้วก็ให้ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใครใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ให้ผ่าครึ่งนะคะ ส่วนใครที่ใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กก็ใส่ไปทั้งลูกเลยค่ะ จากนั้นเราจะต้มต่อไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้มะเขือเทศเขาสุกดีขึ้นค่ะ การทำน้ำขนมจีนน้ำหมูนะคะ หรือว่าขนมจีนน้ำใส ยิ่งเราเคี่ยวไปนานๆ หรือว่าต้มไปนานๆทั้งวันนะคะ น้ำซุปเขาจะมีความกลมกล่อมและมีความหวานยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ น้ำขนมจีนน้ำหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันเลยค่ะ ขนมจีนน้ำหมูสูตรเมืองแพร่ก็เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟคู่กับผักสดเป็นเครื่องเคียง พร้อมกระเทียมเจียวกากหมูหอมๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใส่เส้นขนมจีนไว้ในถ้วยนะคะ ตักด้วยน้ำขนมจีนน้ำหมูราดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักเคียงค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีต้นหอม ผักกาดดอง แล้วก็กระเทียมเจียวกากหมูค่ะ ใครที่ชอบทานเผ็ดก็สามารถเติมพริกป่นลงไป แล้วก็บีบมะนาวตามลงไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำหมูหรือว่าขนมจีนน้ำใส สูตรเด็ดของคนเมืองแพร่ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยกลมกล่อมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ